ครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงนะครับผม อากาศยามเช้าครับ นี่ครับผม แต่เราอีโมโคบินมาแล้ว อากาศตอนนี้หนาวนะครับ ไม่ใช่ไม่หนาว นี่มีหมอกด้วยครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยครับ ไทยลาวลาวไทยครับผม นี่เป็นบรรยากาศด้านหลัง ดีเลยทีเดียวครับ อากาศเย็นๆนะครับกำลังสบายๆครับผม เชียงคานนะครับ แล้วก็สุดทางแล้วครับ ปั่นมาจนทางสุดสุดทางสุดๆแล้วครับผม ก็ไม่ค่อยมีอะไร เงียบ
สาธารณสุขสิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลเชียงคานได้ทำความสะอาดล้างถนน
ล้างถนนครับ
ขอ
เทศบาลมาล้างถนน
ในหน้าที่นี้ด้วยขอบคุณมากครับงาน